สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เรามาทำอะไรกัน แคมุนถอดแล้ว
ไม่เออถอดอะไรกัน
ถอดไอเนี้ยค่ะ
ใช่ คืออาจจะวันนี้จะมาเล่าเรื่องจัดฟันใส Invisalign ที่ Dentplease ให้ฟังก็คือว่าแม่ไปจัดฟันใสถ้าเกิดว่าใครเคยดูคลิปอะตั้งแต่สองปีก่อนเนาะตอนนี้เขามีเทคโนโลยีใหม่เป็นจัดฟันใส อยู่ที่ร้านคุณหมอชื่อว่า Dentplease นะคะ อยู่ที่คริสตัลราชพฤกษ์สวัสดีค่ะอันนี้คือคุณหมอของ Dentplease ชื่อหมอเก๋นะคะ
สวัสดีค่ะหมอเก๋ค่ะ ค่ะ
นี่คุณหมอก็ใส่อยู่
อืม
แล้วเราไม่เห็นเห็นไหม
เห็นหรือเปล่าคะ เดี๋ยวเราจะสแกนฟันนะคะ เพื่อที่จะคนไข้แล้วก็จะได้เห็นสภาพฟันตัวเองว่าเป็นยังไง แล้วก็ประเมินคร่าวๆได้ว่าเราจะต้องใส่เครื่องมือกี่ชุดนะ
มันห่างใช่ไหมทำเสร็จมันจะชิด
ก็คืออันนี้เป็น before อันนี้เป็น after นะครับ
อืม
อ่าอย่างนี้ใช่
วิ่งอยู่นะครับอ่าใช่อันนี้ก็จะเข้า
อันนี้มัน อุ้ยมันละเอียดมากจริงๆฟันตรงเนี้ย
อืม
อันเนี้ยมันจะหงิกเข้าไปแบบนี้
นิดหนึ่งใช่ค่ะ
ค่ะนิดนึงอันนี้เขาก็จะทำให้ตรงสวยงาม
อืมอืม
เราก็จะใส่แบบนี้เนี่ยมองไม่เห็นเลย
ดูไม่ออกเลย
มันใส่แบบนี้เลย
อืม
นี่ เราต้องใส่ให้แนบอย่างนี้นะคะ
เหลือเชื่อสองปีแล้วเหรอ
ใช่ คือตั้งแต่เริ่มไปทำน่ะ เพราะว่าที่มันนานแล้วเราเพิ่งเข้ามาสรุปเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่ามันโควิด คือตอนแรกอ่ะ ครั้งแรกที่ไปทำแล้วก็ไปเอ็กซเรย์ฟันไปอะไรก่อน ถ้าเกิดใครย้อนไปดูคลิปในช่องเด็กจิ๋วชิวเอาก็จะเห็นว่าแม่เออไปเอ็กซเรย์ฟันทำแล้วฟันหน้ามันห่าง มันห่างแบบนี้เลยนะ น้องพิมพ์จำได้หรือเปล่า
จะไม่เฮ้ยทำไมห่างขนาดนี้คะห่างแบบ
ใช่ คือ
เฮ้ยตอนนี้ติดเลย
คือตอนมันห่างแล้วก็มันมีปัญหานอกจากว่ามันดูไม่ค่อยสวยแล้วเนี่ย ซึ่งแม่ไม่ค่อยหมายเท่าไหร่หรอก แต่มันมีปัญหาเวลากินอะไรแล้วมันจะไปติดเนี่ย <laughs> น่าเกลียดบางทีกินอะไรเป็นเส้นเล็กๆเท่านั้นต้องเป็นบะหมี่อย่างเงี้ย มันจะติดคาอยู่อย่างนั้นน่ะ แล้วมันแบบอืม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 เงี้ย แล้วมันไม่ค่อยมันยาก คือแบบว่าก็เลยแบบต้องหาทางให้มันชิดแล้วเมื่อก่อนน่ะ ตั้งแต่เล็กอะแม่จะเป็นฟันเหยินใช่ป่ะ ฟันมันจะเหยินค่ะถ้า
อย่างเงี้ยเหรอคะ
คือฟันบนยังไงดี อ่ะ มันจะมันฟันบนอ่ะมันจะ
อย่างเงี้ยเหรอคะ
เออ อย่างนั้นน่ะ ทีนี้เนี่ยตอนเด็กๆก็อยากจัดฟันนะ อ่า ตอนเด็กๆ สมัยแม่เด็กนะ กี่ปีมาแล้วอ่ะ ก็ สามสี่สิบ ปีแล้วนะ ถ้าใครจัดฟันถือว่าอะไรป๊า
ไฮโซมาก
ไฮโซมาก รวยมากอะไรเงี้ย
จริงเหรอคะ
เพราะสมัยก่อนมันไม่มีอ่ะ ก็แล้วแบบว่าใครจัดฟันคือมันก็มีแบบที่ใส่ฟันเหล็กอ่ะ อันนั้นคือต้องแบบบ้านรวยมากนะ เพราะว่าจัดฟันมันแพงมาก อากงอาม่าก็ไม่ได้สนใจว่าจะต้องพาไปจัดอะไรอย่างงี้ไง
อาจจะเป็นพ่อแม่เราไม่ได้แบบไปสนใจว่าจะต้องไปจับด้วย
เออใช่ ทีนี้ก็เลยไม่ได้จัด แล้วพอ โตขึ้นมา เริ่มโตขึ้นมา ก็นึกว่าเออจัดไม่ได้แล้วแหละ แก่แล้วต้องจัดแบบแบบเด็กๆเท่านั้นอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ แล้วก็แบบจนกระทั่งแก่เมื่อปีที่แล้ว แล้วแบบฟันห่างแล้วไปหาหมอตั้งหลายเจ้านะ บอกว่าทำยังไงดีให้มันชิดนะ หมอก็บอกว่ามันมันทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ปรากฏว่ามาเจอ Invisalign เนี่ย คือหมอที่ Dentplease คุยกันบอกว่ามันสามารถใส่ เป็นใสๆไม่ต้องใส่เป็นฟันเหล็กนะเออแล้วมันก็จะ
ก็คือจัดฟันนั่นแหละ
ก็คือจัดฟันในเบื้องต้นเนี่ยบอกว่าสิบเดือนทีนี้พอสิบเดือนน่ะฟันมันก็หุบเข้าไปจากไอ้ที่มันมันมันเขาเรียกอะไรมันสบกันแบบเนี้ยนะมันก็จะหุบมันหุบเข้าไปแล้วแต่ว่าฟันหน้าที่ห่างมันก็เข้ามาแล้วแต่มันยังเหลือเหลือแกปอยู่หมอก็เลยบอกว่างั้นใส่ต่ออ่าเพราะว่า Invisalign เขาจะมีประกันด้วยว่าถ้าเกิดว่าใส่ไปแล้วชุดหนึ่งแล้วมันยังไม่ พอใจอ่ะเขาจะให้ไปอีกชุดหนึ่ง
แคมุนบอกสิว่าทำไม ทำไมสิบเดือนแล้วไม่ชิดล่ะคะ
แม่ก็แม่ไม่คือแก่แล้วอ่ะไม่ค่อยเรียกอะไรไม่ค่อย discipline ไม่ค่อยทำตามที่หมอสั่งอ่ะหมอบอกว่าเนี่ยเขาจะเขียนไว้ที่ไหนไม่รู้อ่ะอ่ะที่กล่องมั้งไม่ใช่วันหนึ่งให้ใส่ยี่สิบสองชั่วโมง
แม่เสร็จ
คือใส่ตลอดแล้วถอดเฉพาะตอนกินหรือตอนล้างเท่านั้นแม่ใส่เฉพาะตอนนอนไม่ใช่ใส่เฉพาะตอนนอนเนี่ยเพราะตอนกลางวันตอนแรกๆอ่ะ
แม่ใส่ไปสองชั่วโมง
ชุดแรกๆเนี่ยใส่ตลอดนะแต่แบบตอนหลังแบบมันพูดแล้วก็มันพูดไม่ค่อยชัดถ่ายคลิปลำบากอะไรอย่างเงี้ยมันต้องพูดเยอะไงแล้วก็เลยแบบ
แล้วมันเจ็บไหมคะขอถามได้ไหมคะ
มันจะเจ็บตอนที่ใส่อะสมมุติอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเล่าเลยเวลาที่พอเราไปทำปุ๊บเขาก็จะมีการมาสแกนสแกนก่อนใช่ไหมสแกนแล้วเขาก็จะได้รูปนี้มาอ่ะเห็นไหมก็จะสแกนเป็นฟันแม่ออกมาก็จะเห็นว่าซี่มันห่างอะไรอย่างนี้อ่ะแล้วด้านข้างเห็นไหมด้านข้างมันข้างบนมันยื่นกว่าด้านล่างมากเลยแบบนี้อ่ะเนี่ยหมอเขาก็จะแบบทำสแกนเสร็จแล้วเขาก็ส่งข้อมูลไปที่บริษัท Invisalign เขาก็จะทำเป็นฟันของเรามาให้ตอนแรกของแม่ได้สิบ สิบสี่ซองอืมเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ฟันล่างฟันบนอ่าใส่ เข้าไปใช่ไหม
คือดูแล้วมันเหลือเชื่อว่ามันไปดัดได้เนี่ย
ก็ครอบเอาไว้อะเหมือนมันก็บังคับฟันให้อยู่อย่างเงี้ยที่มันก็ไม่ได้ว่าแข็งมากนะแต่ก็ไม่ได้นิ่มมากเป็นพลาสติกกึ่งแข็งกึ่งนิ่มอ่ะจับดูได้แล้วก็ ชุดหมอเขาเขาจะมีบอกแหละหมอเขาจะแนะนำว่าของเราอ่ะต้องใส่นานเท่าไหร่อย่าง เซตแรกแม่ใส่สองอาทิตย์เปลี่ยนทีมั้งอันนี้หนึ่งอาทิตย์เปลี่ยนทีหนึ่งคือประมาณสิบวันเปลี่ยนทีหนึ่งอ่ะแล้วก็คือว่าสมมุติว่าใส่ชุดที่หนึ่งไปจนกระทั่งเหมือนฟันมันจำอันนี้ได้แล้วใช่ป่ะมันก็จะอยู่อย่างนั้นแล้วพอชุดถัดไปเราก็ดูเบอร์อ่ะเบอร์สองเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งใส่ครบแล้วเอาเบอร์สองมาใส่ทุกครั้งที่เปลี่ยนอ่ะมันจะมีความปวดเล็กน้อยเพราะว่ามันจะเข้าไปนิดนึง
อ้าหนูไม่กล้าจัดแล้วหนูไม่กล้าจัดแล้วค่ะตอนแรกกะจะถามว่าพอหนูฟันแท้พอแท้ขึ้นหมดแล้วจะไปจัดได้ไหมหนูไม่กล้าจัด
ไม่เจ็บคือมันไม่ได้คือความเจ็บอ่ะน้อยกว่าจัดฟันเหล็กเยอะ แต่ก็แพงกว่าเยอะ ความเจ็บอ่ะน้อยกว่าคือมันจะปวดอยู่แค่วันแรกมันจะเหมือนกับว่ามันเหมือนฟันอ่ะมันโดนบังคับบีบเข้ามาแต่ว่า มันจะพอมันคุ้นแล้วอ่ะมันก็หาย
ไม่มันปวดแบบทรมานแบบฟันจะหลุดอย่างเงี้ยเหรอคะ
ไม่ได้ไม่ใช่ขนาดนั้นมันก็แค่แบบตึงๆอ่ะเออแล้วก็เราก็ใส่จนครบทีนี้เนี่ยที่มันนานเนิ่นเพราะว่ามันโควิดใช่ไหมพอถึงกำหนดที่จะต้องไปเอาออกไปเช็คอะไรเงี้ยก็โควิดมาโดยตลอดแล้วเราก็เลยไม่กล้าไปร้านหมอฟันก็คือมีปิดปิดเปิดเปิดแล้วก็เราก็พอเขาเปิดเราก็ไม่ค่อยกล้าไปไม่ค่อยอยากไปอ่ะแต่ว่าจริงๆเขาก็มีแบบ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นมาตรฐานของเขาเพื่อฆ่าเชื้อโรคเพื่ออะไรเขาก็จะมีแบบ วิธีการของเขาอะนะร้านหมอฟันซึ่งอันนี้ก็เลยแบบว่าปลอดภัยล่าสุดไปมาก็คือ ครบแล้วไม่ต้องใส่แล้วนะคะเรียบร้อยเออเมื่อก่อนเนี้ย
จริงเหรอคะ
จบคอร์สเรียกจบจบคอร์ส
จบคอร์สเมื่อก่อนเวลาใส่อ่ะจะเห็นแบบว่าเนี่ยมันจะมีเป็นปุ่มปุ่มอ่ะเนี่ยเห็นไหมมันจะหนุดเพราะว่าเอาไว้เกี่ยวอ่ะแบบแล้วหมอเขาก็จะติดปุ่มที่ฟันแม่จึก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 ตามตำแหน่งเพื่อให้เกี่ยวเอาไว้ให้มันเหมือนมันจะเป็นวิธีเหมือนกดให้อะไรอย่างเงี้ย
เออเพื่ออะไรคะ
เออเสร็จแล้วแม่ก็นึกว่าจบเย้ดีใจไม่ต้องใส่อะไรอีกแล้วเปล่า ครั้งสุดท้ายที่ไปทำเนี่ย หมอให้แม่พิมพ์ฟันพิมพ์ทำไมคะต้องใส่ retainer retainer คืออะไร retainer ก็คือว่า คุณพี่ต้องใส่เอาไว้นะคะเพื่อที่ว่าให้ฟันเนี่ยมันยังคงสภาพเพราะถ้าไม่ใส่เนี่ยแล้วมันก็จะมีโอกาสคือด้วยเราแก่แล้วด้วยนะฟันมันก็มีโอกาสที่จะแบบ ห่างออกไปอีกฮะจริงเหรอคะแล้วเราต้องใส่เฉพาะยังไงใส่เฉพาะตอนนอนได้ใช่ไหมคะไม่ได้ค่ะต้องใส่ในช่วงหกเดือนแรกเนี่ยต้องใส่ทั้งวัน อืมแล้วหลังจากหกเดือนหรือหนึ่งปีไปแล้วเนี่ยจะใส่เฉพาะตอนนอนก็ได้มีหน้าคนที่ตัดจัดฟัน ตั้งแต่วัยรุ่นหรืออะไรเงี้ยอย่างแม่เพื่อนพิมพ์บางคนนะปัจจุบันนี้เขายังพูดเลยว่าเออบางทีเขาต้องใส่รีเทนเนอร์บ้างบางทีรู้สึกว่ามันห่างๆเขาก็รีเทนเนอร์ออกมาใส่อะไรเงี้ย คือมันเหมือนแบบมันต้องใส่ไว้ตลอด
แต่รีเทนเนอร์ก็คือเป็นใสๆแบบนี้เหมือนกัน
ใช่ตอนแรกนี่รีเทนเนอร์นึกว่าเป็นเหล็กปรากฏไม่ใช่มันก็เป็นแบบนี้นี่นี่เอาให้ดูนี่คือรีเทนเนอร์อันนี้คือ Invisalign คล้ายกันมากแต่รีเทนเนอร์ใหญ่กว่าเห็นป่ะแล้วก็ใส่สบายกว่าตอนแรกมันมันแข็งกว่านิดนึงป่ะไหนน้องพิมพ์ลองจับสิ มันแข็งกว่านิดนึงป่ะ
ไม่รู้อะค่ะไม่
ใกล้เคียงอ่ะแต่ว่ามีหรือเป็นเพราะว่าโครงมันมีโครงใหญ่กว่าหรือเปล่านะอันนี้ก็คือใส่ ให้ถ่ายว่าแม่ใส่ <laughs> ทั้งวันหรือเปล่า
ไม่ใส่หรอกครับมึง
ไม่ใส่แน่นอน
แม่ใส่เฉพาะตอนนอนน่ะมันไม่ไหวจริงๆอ่ะทั้งวันอ่ะใส่เอาไว้ทั้งวันไม่ไหวจริงๆหมอจะว่า
ขนาดแม่ยังไม่ไหวแม่เป็นผู้ใหญ่มีความอดทนงั้นหนูไม่ดัด
ไม่หรอกเด็กอ่ะจะนี่มากกว่าผู้ใหญ่แม่จะชอบแม่ไม่ได้รักสวยรักงามไม่ได้อะไรเงี้ยฉะนั้นเนี่ยแม่จะไม่ค่อยสนใจชีวิตเท่าไหร่แบบแค่มันชิดก็ดีใจแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมันห่างขึ้นมาแม่คงแบบไปขุดมาใส่อะไรเงี้ยแต่ก็ยังใส่พยายามใส่ทุกวันทุกคืนทุกคืนเลยใส่ให้ได้มากสุดอ่ะ
สรุปแคมุนจัดไปนานเท่าไหร่ละทั้งหมดตั้งแต่เริ่มจัด
สองปีกว่าๆนะ
สองปีจากสิบเดือนเป็นสองปีเพราะว่าขี้เกียจ
ใช่เพราะว่า ไม่ไม่อันนั้นส่วนหนึ่งแต่แต่ว่า
ไม่มีวินัย
เป็นเพราะว่าโควิดด้วยเพราะว่าจริงๆชุดสองมันต้องเสร็จเร็วกว่านี้มากอ่ะมันอาจต้องเสร็จไปเมื่อแบบครึ่งปีหรือเกือบปีที่แล้วแต่ว่าไม่ได้ไปเลยเพราะว่า เนี่ยโควิดไงไม่กล้าไปแล้วนัดก็เลื่อนเลื่อนไปก่อนเลื่อนไปก่อนอย่างนี้ตลอดเขาก็จะโทรมาเลื่อนไม่ไปค่ะเลื่อนไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นมันก็เลยยาวนานแต่ตอนนี้จบแล้วฉะนั้นถ้าใครมีปัญหานะแบบโตแล้วแล้วก็แบบอยากไปจัดฟันอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วไม่อยากจะใส่เหล็กให้มันดูแบบดูเป็นเด็กน้อยอย่างเงี้ยเด็กมันจะเด็กน้อยป่ะไม่รู้เออนั่นแหละก็ลองเทคโนโลยี Invisalign ดูอ่ะแม่ก็ว่ามันคงมีทำหลายที่แต่ที่แม่ทำคือที่
มันแพ็ค
Dent Please นะคุณหมอเก๋นะคุณหมอน่ารักมากคุณหมอแบบว่าดูแลดีนะ
ค่ะ
แล้วก็น้องพิมพ์ก็ทำฟันที่นั่นเหมือนกันแต่สำหรับเด็กๆนะอย่างแบบว่าวัยรุ่นอย่างเงี้ยแบบว่าแบบมัธยมปลายหรือมหาลัยจะดัดฟันนะเดี๋ยวนี้เด็กๆก็บางคนเขาก็ไม่อยากใส่ฟันเหล็กเหมือนกันใช่ป่ะก็ก็ใช้ Invisalign ได้เหมือนกันคุณหมอเล่าว่ามีแบบน้องวัยรุ่นคนหนึ่งอ่ะคือเขาแบบว่าเขาก็อยากจะจะอยากจะดูดีอ่ะฟันเขาเกเขาอะไรอ่ะเขาก็ใช้ Invisalign เนี่ยนะแล้วเขาก็เวลาจริงๆเวลาใส่อ่ะมันจะต้องกัดยางด้วยป่ะป๊าคือเหมือนกับว่าพอใส่เข้าไปแล้วบางคนมันมันไม่แน่นใช่ป่ะเดี๋ยวนะแป๊บนึงใส่แล้วมันไม่แน่นอ่ะคุณหมอจะให้ยางแบบเป็นเหมือนใส่ยางแบบเนี้ยเล็กๆมาแล้วก็กัด
คืออะไรคะ
เพื่อให้มันแน่นๆน่ะแล้วแบบถ้าขยันกัดมันแน่นๆหน่อยนะ
อือฮึ
มันก็จะหุบเร็วแบบ discipline น่ะแบบว่า ใส่ ตรงตามชั่วโมงที่เขาบอกเขาบอกคนนั้นนี่คือเข้าเร็วมากสวยงามเร็วมากไงดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีวินัยด้วย
แต่ว่าที่แม่ช้าเพราะว่าแม่ก็ไม่มีวินัยด้วย
ใช่แม่มันขี้เกียจ
อ่ะให้จิ๋วดูดิดูรูปสิคะกับดูปัจจุบันน่ะ
อืมอ่า
เป็นที่น่าพอใจไหมคะเด็กจิ๋ว
หรือหรือไม่นะน้องๆถ้าน้องๆไปดูคลิปแม่เมื่อสองปีครึ่งที่แล้วนะจะเห็นว่าแม่ไปย้อนดูตัวเองอะในคลิปเก่าๆอะนั่งพูดอะแม่ว่ามันเปลี่ยนไปนะเหมือนปากแม่เมื่อก่อนมันจะแหลมออกมาอย่างเงี้ยเหมือนซูนิโออะเออแต่ตอนนี้มันมันหุบเข้าไปแล้วนะเนี่ยเห็นไหม
เทียบกับปัจจุบันนะคะ
อันไหนดีกับใครฮะ
อันนี้ดีกว่าสิคะ
อืมแล้วก็อันอันเนี้ยอันเนี้ยเห็นไหมฟันมันด้านข้างมันอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวลองดูดิ
เฮ้ยแต่ว่ามันไม่ได้หุบเข้ามาเยอะนะคะ
มันไม่ได้หุบเข้าไปเยอะมากแต่ว่าโดยรวมอ่ะมันก็เข้าไป
มันก็คือดีแล้ว
เออมันคือมันเข้าไปแต่ว่าจะให้มันแบบเป๊ะเชะขนาดนั้นมันก็ไม่ได้ขนาดแม่แก่แล้วด้วย
ว่าหนูไม่ต้องจำเป็นที่จะจัดฟันนะคะหนูไม่ได้ขนาดนั้น
ไม่ไม่ก็ต้องดูเดี๋ยวพอโตอย่างน้องพิมพ์ใช่ไหมคะก็ต้องไปให้คุณหมอเช็คก่อนว่ามีซี่ไหนที่มันเกมันคดแล้วเราต้องดัดมากน้อยแค่ไหนแม่ว่าก็ต้องจัดแหละเดี๋ยวนี้แม่เห็นแบบ
แต่ถ้ามันเกมันคดมันเกี่ยวอะไรอะคะ
ไม่ใช่แม่เห็นคนที่เขาจัดฟันแล้วมันแบบสวยฟันสวยเรียงอย่างนั้นหลินน่ะแม่ปตี้อ่ะแม่เห็นฟันเขาเรียงสวยมากเลยอ่ะ
แต่ว่าหนูไม่ได้สำคัญกับฟันนะคะหนูไม่อยากจัดหนูกลัว
เออ สำคัญ หนูกลัวเดี๋ยวหนูโตก็ไม่กลัวละอ่ะงั้นก็ มาอัปเดตเรียบร้อยการจัดฟันเป็นไปอย่างราบรื่นในเวลาสองปีกว่านานไปนิดนึงนะคะอ่ะวันนี้ก็ลากันไปก่อน
สำหรับคลิปนี้นะคะก็บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดแชร์บ๊ายบาย